สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจสอบอา ไฟ ให้ลูกค้านะครับ ติดต่อมาทาง อาออนไลน์ ก็แจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ ก็เดินหา แล้วก็ตรวจสอบตามตู้ คอน sumer นะครับที่ทำเอาไว้ก็ปกตินะครับ ก็มาพบ กลิ่นเหม็นไหม้บริเวณที่จุดต่อของ น็อตฝั่งขาเข้านะครับ ของเส้นที่เป็นเส้นไฟนะครับ ก็ มีไฟมาปกตินะครับ ส่วน N ต้องไม่มีไฟถูกต้องแล้วนะครับ จากการตรวจสอบก็คือ ที่พบก็คือหน้า หน้าสัมผัสของ <coughs> ดูฝั่ง N นะครับ เกิดการหลวมเกิดออกไซด์คราบที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความร้อนทำให้ฉนวนฝั่งของนิวตันนะครับ แห้งแข็งแล้วนะครับ ส่วน เส้นที่เป็นไฟนะครับ ถ้าสังเกต สีน้ำตาลมุมนี้นะครับ ก็คือเป็นเป็นสีของการเกิดความร้อน ซึ่งซึ่งตัวน็อตเป็นคลายแล้วนะครับ ไม่ได้ใส่ ย้ำหางปลาไว้นะครับ อันนี้ก็ จะทำการแก้ไข ก็คือเดี๋ยวจะใส่ หางปลาให้นะครับ แล้วก็ แจ้งลูกค้าให้ทราบว่าปัญหาเกิดจาก ตรงนี้นะครับ ยังไงก็หมั่นตรวจสอบกันด้วยนะครับ บริเวณตู้คอน sumer หรือว่าตู้ไฟของบ้านแต่ละหลังนะครับ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ ควรจะมีการบำรุงรักษา หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีครั้งนะครับ หรือหมั่นตรวจสอบด้วยสายตาแล้วก็ กลิ่นนะครับ ถ้ามีกลิ่นผิดปกติ ควรเรียกช่างเข้ามาตรวจสอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ